สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผมสวัสดีกันเป็นประจำทุกวันนะครับมาอยู่กับพี่โจอีกแล้วนะครับผมทางช่อง BS Spin V2 นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับผม ที่เข้ามารับชมกันแล้วครับอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยครับผม วันนี้ครับมาทุน300พาเพื่อนมาจัดสาวถ้ำครับผม ท่านเพื่อนคนไหนนะครับผมบอกเลยครับสาวถ้ำนี่หนึ่งในดวงใจของเพื่อนๆแน่นอนนะครับผมเป็นเกมที่ต้องบอกว่าอยู่ในขึ้นขั้นว่าระดับตำนานกันเลยทีเดียวนะครับผม มาวันนี้พาเพื่อนมาจัดสาวถ้ำนะแล้วก่อนที่จะเริ่มเกมครับยังไงอย่าลืมครับผมเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่หรือว่าที่รับชมกันอยู่แล้วนะฮะอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มา เกมนี้สาวถ้ำมีซื้อฟีเจอร์เกมด้วยนะครับเช็คเงินในกระเป๋าก่อนนะครับว่ามี300โอเคครับไปที่ bet 3กันเลยครับวันนี้ ต้องบอกว่าสาวถ้ำนะต้องบอกว่าเป็นเกมที่หมุนค่อนข้างไวนะครับแล้วก็จบไวเหมือนกันนะครับ ยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับหน้าเขียววายครับสวยงามฮะ ดอกนี้36บาทครับ ยังไงขอพาเพื่อนไปเดิน bet 3มันก่อนนะสำหรับเพื่อนๆคนทุนน้อยนะครับแนะนำว่าให้เดิน bet ต่ำๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งขึ้น bet เร็วนะฮะ เพราะสาวถ้ำเนี่ยค่อนข้างเวลาดูดค่อนข้างหนักและไวด้วยนะครับ ตั้งแต่ที่เล่นมาต้องบอกว่าเป็นเกมที่จังหวะหมุนของเพานะฮะ บอกเลยว่าเร็วมากๆนะครับผมมาเดี๋ยวดู free game รอบแรกครับ10หมุนนะ4ตัวจ่าย เราต้องไปดูฮะว่า free game ครับ จะได้ combo คูณสูงสุดเท่าไหร่นะ ยังไงต้องบอกอย่างนี้ฮะ คลิปนี้นะครับผมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า18ปีหรือว่า ผู้ที่มีภาระทางการเงินเล่นหรือทำตามกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่มีภาระทางการเงินนะครับพี่โจแนะนำนะครับว่า ค่ายเกมนะครับผมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าแตกง่ายสุดๆครับผม และที่สำคัญนะข้อดีของการเล่นค่ายเกมนี้นะบอกเลยว่าสามารถขอช่วงเวลา bonus time ได้ทุกวันแล้วดูครับเพื่อนๆได้ฟรีในฟรีเพิ่มอีก12หมุนครับผมของสาวถ้ำนะครับ ต้องบอกเลยว่าสาวถ้ำไม่ใช่สาวนาเกลือนะครับเดี๋ยวมาดูว่า free game นี้จะเดือดแค่ไหนนะครับ ต้องบอกว่าไม่ต้องพูดเยอะครับผมไปดูให้เกมมันเล่าเรื่องดีกว่านะครับเงินรางวัลก็ตก96ครับไปกันเลยนะฮะ มาดิ คูณ14ได้คิงตามครับวายขึ้นแถว2จะได้อีกหรือเปล่าครับได้แยกตามครับ จบครับ ดูช็อตนี้ครับไปครับก้อนโตอยู่ที่73แล้วยังเหลืออีก10หมุนนะ แนะนำอย่างนี้นะครับว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบในสาวถ้ำนะแนะนำว่าทุน300บวกลบเลยนะครับ ต่ำๆอย่าต่ำกว่า100นะบางทีบอกเลยว่าโอกาสปั้นยากก็มีนะ มาครับคูณ22มีนะครับติดแล้วฮะเครื่องติดแล้วนะครับผมสาวถ้ำ เงินรางวัล super mega 162ครับสาวถ้ำไปเลยครับมา เดี๋ยวดูฮะว่าจะได้ฟรีในฟรีอีกหรือเปล่านะครับ อย่าเกมเนี้ยอย่าหาทุนสักนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่โจจะ ซื้อ ฟีเจอร์ในส่วนของฟรีเกมให้ดูนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกมไหนครับที่ซื้อแล้วคุ้มก็จะบอกว่าคุ้มนะแล้วก็บอกว่าแล้วก็จะแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับว่าไปได้นะ แต่ถ้า เกมไหนซื้อแล้วไม่คุ้มพี่โจก็จะไม่แนะนำนะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้ อยากให้เพื่อนๆเล่นแล้วก็ได้นะครับผมบอกเลยเล่นได้ให้หยุดครับผมเล่นเอาตังค์นะครับไม่เล่นเอามันปั่นยังมีสติครับมีสติแล้วจะมีสตังค์นะครับผมนี่ไปครับผม คำคมเด็ดๆครับไปจัดไปครับมา ฟรีเกมครับรอบนี้ครับปล่อยฟรีในฟรีอยู่ที่เงินรวมที่476ครับแล้วกดรับรางวัลเลยครับแล้วไปปรับ bet เพิ่มกันเลยนะครับมา วันนี้ขอข้ามไป bet 10เลยแล้วกันครับนานๆมาทีสาวถ้ำก็ต้องจัดกันแล้วครับผมมา ก็ต้องดูครับ นี่นะฮะจังหวะหมุนของเพาเกมนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างเร็วมากๆครับแล้วมีโอกาสอีก1ตัวครับขอ1ตัวจ่ายครับ มาหรือเปล่าโอเคฮะเก็บคิงไปก่อนนะแล้ววายขึ้นแถว2ไม่ได้แต่มารอบนี้5ตัวจ่ายไปเลยครับ ฟรีเกม5ตัวจ่ายครับ scatter มาอย่ามาดูกันครับรอบแรกเราอยู่ที่400กว่าบาทนะถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวก็ต้องมาดูครับว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะฮะ มาไปเดมา ยังไงครับอย่าเพิ่งหยุดนะอย่าเพิ่งหยุดครับ จัดให้แบบ combo set หน่อยนะครับต้องบอกว่าฟรีเกม รอบแรกแล้วเราทำตัวคูณ combo ไว้ได้ถึงคูณ24เลยนะครับเดี๋ยวดูว่า รอบที่2แล้วจะตัวคูณ combo ได้เท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องมาดูนะ700 700เงียบครับผมขนาดได้ scatter 5ตัวจ่ายนะครับเพื่อนๆ มาหน้าไหน ไม่มีหน้าไหนเลยครับผม ฟรีเกมรอบนี้ดูขนาด scatter 5ตัวจ่ายอยู่ที่242บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็ถือว่าโอเคไป ถือว่า bet 10ก็ถือว่าโอเคครับผม วันนี้ก็กำไร500แล้วนะครับผมก็เรามาทุน300นะสำหรับสาวถ้ำนะ หน้าม่วงแถวแรกหรือเปล่าครับสวยงามครับผมหน้าม่วงลงแบบนี้ได้ใช้เลยนะ ขอหน้าเขียวตามเลยครับไม่ต้องสืบครับสวยงาม หน้าน้ำเงินตามต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีฮะเสียดาย อัตราลักษณะการจ่ายของเกมนี้ครับเหมือนกันกับทุกเกมนะครับก็จะเป็น หมุนจากทางด้านซ้ายไปขวานะครับเพื่อนๆมาต้องบอกว่าสาวถ้ำวันนี้ก็ โหดฮะโหดดีครับ โหดดีครับแตกไวด้วยนะฮะ นี่ต้องบอกว่าเคยขึ้นเบ็ดเร็วๆน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ มาดิ จะถามว่าแตกดีไหมแตกดีนะครับผมโอเคฮะได้หน้าเขียวกับยักษ์ไปแล้วตามด้วยเอ็ดหน้าม่วงดอกนี้ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่ถือว่าโอเคอยู่ ไปครับแตกนอกดอกนี้265ครับเพื่อนๆ เอาดิครับ เขาเรียกว่าแตกนอกนะฮะ เดี๋ยววัดใจกันสักหน่อยไหม มีโอกาสลุ้นแล้วนะครับเพื่อนๆต้องมาครับนี่ครับผมโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆครับ ก็ต้องไปหากันต่อไปนะครับมา รอบนี้ไม่ต้องไปหาแล้วครับผมมาขึ้นมา4ตัวตรงๆแบบนี้ครับสวยงามครับ กดเริ่มกันเลยทีเดียวนะฮะ ยังไงฝากถึงเพื่อนๆด้วยนะครับผมถ้าอยากดูเกมไหนนะผมอยากให้พี่โจไปพิชิตเกมไหนครับผม คอมเมนต์ครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงบอกเลยว่าอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ มา ไหลๆไปครับเงินรางวัลก้อนโตดอกนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ207 บาทครับ นี่แหละครับผมเสน่ห์ของสาวถ้ำครับผมบอกเลยว่าไม่เล่นไม่ได้ครับไม่ต้องพูดเยอะครับผมให้คลิปมาเล่าเรื่องดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูฟรีเกมรอบนี้ครับจะจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ บอกแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนจบคลิปนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวซื้อฟรี ฟีเจอร์เกมให้ดูสักหนึ่งรอบแล้วกันนะว่า ซื้อได้ bet 10เนี่ยแหละครับเดี๋ยวดูฮะมันมีอัตราการจ่ายเงินของมันอยู่เหมือนกันฮะ ก็ต้องบอกว่าเสียหน้าไม่ได้เสียตังค์ไม่ว่าครับเสียหน้าไม่ได้ครับบอกเลยว่าวันนี้ถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อให้เพื่อนๆดูครับ โอเคฮะเงินรางวัลรวมอยู่ที่207 บาทไปกันต่อฮะ มา ถ้า bet 10ในอัตราการจ่ายอยู่ที่500ครับไป บอกแล้วครับเอาใจสาย FC สายปั่นทุกคนนะครับบอกเลยว่าจัดให้แน่นอนครับซื้อแน่นอนนะถ้ามีให้ซื้อเราซื้อครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ทุนค่อนข้างน้อยนะครับจะซื้อแต่รอบ คำนวณเงินในกระเป๋าดีๆนะครับบอกเลยครับถ้าซื้อเกลือก็มีนะครับ บางทีซื้อเหมือนเอาเกลือกลับบ้านเลยนะฮะบอกเลยว่า ซื้อ bet 10จ่าย500บางทียังจ่ายมาไม่ถึง100เลยนะครับอันนี้ ขอเตือนกันเลยนะเพื่อนๆซื้ออย่างมีสติครับ ไปครับวายมันรอแถว3แบบนี้อยู่แล้วนะครับสวยงามครับ ค่อยๆเก็บไปครับทีละเล็กทีละน้อยครับ507 บาทครับเงินรางวัล super mega ขอขึ้นแบบเนี้ยบ่อยๆครับบอกเลยว่าเราได้เลิกกันแน่นอนครับมา จัดไปได้มา บอกเลยว่าซื้อฟรีให้ดูครับสาวถ้ำนะครับไม่ใช่สาวนาเกลือนี่ จัดไปครับ เดี๋ยวดูซื้อฟรีครับ กำไรเท่าไหร่ครับ มาเนี่ยครับวายมันรอจ่อแถว3อยู่แล้วครับไม่ได้ใช้นะฮะ สัญลักษณ์ตัว Y นะครับจะสามารถแทนตัว symbol ได้ทุกตัวสัญลักษณ์เลยนะครับแต่ยกเว้นตัวเดียวที่ Y ไม่สามารถเข้าไปแทนที่ได้ก็คือ scatter นั่นเองนะครับผมอันนี้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะ มารักกันชอบกันครับดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าได้รับความบันเทิงได้รับอะไรดีๆหรือว่าเทคนิคดีๆกลับไปแน่นอนนะครับมา เท่ากับว่าซื้อสรุปให้ฟังก่อนนะครับก่อนที่จะไปเล่นกันต่อนะซื้อฟรีรอบเมื่อกี้เราจ่ายไปที่ในอัตราการจ่ายของ500บาทนะเราได้กำไรกลับมาอยู่ที่175บาทเองนะครับผมก็ ถามว่าโอเคไหมถ้าส่วนตัวโดยรวมแล้วของพี่โจ้นะบอกเลยว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ ไป เราปั่นเองในเบส10ไปต่อกันเลยนะฮะ ยังไงก็เล่นดูจังหวะดูลายดูเหลี่ยมดีๆฮะว่าควรจะพอหรือควรจะไปนะครับ ได้ไหมได้ไหมล่ะ นี่ครับขนาด จะเป็นช่วงเวลาบางโอกาสนะบางทีแบบเหมือนจะจ่อจะลงแต่ก็ไม่ลงให้ก็มีเหมือนกันนะครับ มา ตอนนี้เท่ากับมาทุน300นะอย่าถ้า ปั่นไปปั่นมาเหลือกำไรเหลือเงินในกระเป๋าอยู่ประมาณ 1,300 นะบอกเลยว่าเดี๋ยวเราก็น่าจะเพ่นกันแล้วครับเกมนี้นะ บอกแล้วครับเล่นให้เป็นหนีให้เป็นครับ นี่นะครับผมดูอัตราการจ่ายของมันก่อนครับมา โอเคครับหน้าทองดอกนี้ช่วยชีวิตยังพอไปต่อได้ครับกลับมา 1,400 แล้ววายขึ้นแถว2มาอีกแล้วครับได้ใช้อยู่ ไปฮะตอนนี้กลับมาที่ 1,500 นะครับผมแต่ตอนนี้เก็บรางวัลก้อนโตมาก่อนครับ 2,400 เอ้ย242 บาทนะแหมนับเป็น 2,000 เฉยนะ ก็น่าจะหมดมุกแล้วหรือเปล่านะสำหรับสาวถ้ำนะครับมาดิฮะหน้าชมพูตามหน้าเขียวมาหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรได้หน้าแจ็คอยู่ครับมาหน้าน้ำเงินตามครับหน้าเขียวต้องเข้าแล้วครับสวยงามครับดอกนี้ หน้าน้ำเงินตามครับ 1,800 ไปครับเพื่อนๆ มาเลยครับหน้าเขียวตามครับเบิ้ลมาดอกนี้ 2,000 เลยครับเพื่อนๆสวยงามมากๆนะครับผมบอกแล้วครับ กำไรเกินคาดครับผมวันนี้ เงินรางวัล super mega 605 บาทแล้วยังไง ล่ะครับเพื่อนๆบอกแล้วเล่นให้เป็นหยุดให้เป็นฮะเล่นเอาตังค์ครับไม่เล่นเอามัน นี่ก็เป็นการที่มารีวิวหรือว่าการมาปั่นให้เล่นให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับสำหรับสาวถ้ำนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบสาวถ้ำนะครับผมอย่ารอช้าครับผมกดที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับยังไงคลิปนี้นะครับขอฝากเพื่อนๆด้วยเลยนะฮะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับผมได้ทุกช่องทางนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ BF Spin V2 ครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับยังไง วันนี้พี่โจขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมติดตามกันด้วยครับว่าจะไปเกมไหนนะครับผมหรือว่าอยากให้พี่โจไปเกมไหนคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมยังไงวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ